สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ ThaiPurtalk นะคะ ที่เพจ ThaipurChasing นี้นะคะ อยู่กับนุ่นคีรพัฒน์จันแดงค่ะ ในวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เวลา สองทุ่มครึ่ง แบบนี้ก็กลับมาเจอเจอกันเช่นเคยนะคะ วันนี้นุ่นนำเรื่องราวค่ะ เกี่ยวกับสายยิง ad นะคะ เกี่ยวกับ online marketing มาฝากท่านผู้ชมนะคะ เป็นเรื่องราวที่เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะคะ แต่แบบมันเป็นพื้นฐานเบื้องต้นเหมือนกัน แต่ช่วยทำให้เราเนี่ยประหยัดเงินในการยิง ad เนี่ยได้เยอะเลยนะ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเคยประสบปัญหานะคะ เกี่ยวกับต้นทุนในการยิง ad เนี่ยค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็ keyword ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้าง พอกว้างปุ๊บต้นทุนในการยิง ad ก็ต้องสูงใช่ไหมคะ ดังนั้นจะทำยังไงให้ลดต้นทุนในการสร้าง keyword ในแต่ละอัน แล้วก็ทำให้เห็นผลได้อย่างง่ายแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะอ่ะวันนี้ค่ะนุ่นก็เลยนำเรื่องราวนะคะ เราเรียกว่าเป็นเทคนิคนะคะ เทคนิคที่ชื่อว่า Traffic Sculpting นั่นเองอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกัน เพราะว่าตอนนี้นะ Google Ads เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจมากๆใช่ไหมท่านผู้ชม ในการแบบทำโฆษณาออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ คือมันมันก็ไม่แพ้พวกแบบ Facebook หรือว่า ไลน์ นะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเมื่อลูกค้าค่ะ ก็คือแบบเวลาอยากรู้อะไรเนี่ย หรือว่าอยากได้อะไรก็ตามนะคะ ไม่ ไม่ใช่แค่ลูกค้า ตัวเราเองก็แล้วแต่นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาหรือว่าไปซื้อที่ไหน ไม่รู้แหล่งข้อมูลนะคะ สิ่งเดียวที่เราจะต้องพึ่งพาเนี่ยก็คือเป็นบริการจาก Google นั่นเองนะ และเมื่อลูกค้าพิมพ์ keyword อะไรลงไป โฆษณาที่เกี่ยวข้องกับ keyword นั้นก็อาจจะปรากฏให้เห็นขึ้นมา สมมุติว่าลูกค้าต้องการค้นหาโรงแรมราคาถูกในหัวหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีโฆษณาจาก Agoda หรือว่าโฆษณาจากโรงแรมต่างๆ มาให้ลูกค้าเห็นนะคะ ปัญหาก็คือเวลาเรายิง Google Ads ไปแล้วเนี่ย เราต้องใช้ keyword ที่เหมาะสมเพื่อดักจับลูกค้าที่อาจจะใช้ keyword ที่เราซื้อกับโฆษณาไป แต่ไม่แน่ใจว่า keyword ที่เราใช้นั้นนะมันตรงกับสิ่งที่ลูกค้าหาอยู่หรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าคลิกโฆษณา Google Ads เราแล้ว แล้วก็ไม่ตรงเนี่ย ลูกค้าก็อาจจะออกไป แล้วการที่เรายิง ad แบบนี้เนี่ยคือมันเป็นขั้นตอนพื้นฐานอยู่แล้วของการยิง ad สมมติว่ามีคนคลิกเข้ามาในโฆษณาของเรา แต่เขาไม่ได้ซื้อ เขาออกไปเราก็เสียเงินไปฟรีๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่างวันนี้ที่นุ่นจะนำเทคนิค Traffic Sculpting มาฝากท่านผู้ชมเนี่ยก็เป็นเทคนิคที่จะสามารถช่วยลดต้นทุนการยิงโฆษณาได้เช่นกันนะคะอ่ะเรามาดูอย่างแรกกันเลยเขาบอกว่าหรือว่าจริงๆแล้วนะคะที่ต้นทุนมันแพงเนี่ยเพราะว่า เราไม่รู้ keyword ไหนมัน work หรือเปล่า สมมุติว่าร้านเราขายกาแฟเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เราไม่รู้ว่า keyword ไหนที่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ คนนิยมที่จะค้นหากันมากกว่า อืม คำไหนที่คนแบบ เออ อยากจะพอหาแล้วมันจะตรงตัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า สมมุติว่าคนที่อยากจะสนใจซื้อกาแฟเพื่อสุขภาพเงี้ย เมื่อร้านค้าตั้งแคมเปญเพื่อยิง Google Ads ขึ้นมา เราก็จะใช้ keyword แบบกว้างๆเข้าไว้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานตั้งแต่แรกเลย อย่างเช่น กาแฟ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ ทรี in วัน กาแฟยี่ห้อไหนดี อะไรต่างๆ นานาที่มันเป็นกว้างๆ อย่างเงี้ยเลยค่ะ keyword พวกนี้นะเป็น keyword ที่แน่นอนเนาะ มีแนวโน้มที่ทำให้โฆษณาของร้านค้าที่ขายกาแฟเพื่อสุขภาพนั้นน่ะปรากฏขึ้นมา แต่ปัญหาก็คือ คือเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะค้นหาด้วยคำที่เราไม่อยากให้โฆษณาของเราไปโผล่ อย่างเช่น กาแฟสด เครื่องชงกาแฟ ร้านกาแฟอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งถ้าโฆษณาของเราเนี่ยไม่ได้ขายกาแฟสดหรือว่ามีบริการที่แบบที่ว่าอย่างเช่นเครื่องชงกาแฟเนี่ย แล้วเราก็ลูกค้ากดโฆษณาของเราเข้ามา เผื่อว่าจะมีกาแฟสดหรือเครื่องชงกาแฟอย่างที่ลูกค้าหามา แต่กลับไม่เจอลูกค้าก็จะกดออกไป ก็ทำให้เราเสียค่าโฆษณาฟรีเหมือนกันนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ ใน Google Ads เนี่ย มันจะมีขั้นตอนที่เราเรียกว่า negative keywords อยู่ อืม คืออะไรนะคะ ตรงจริงๆแล้ว negative keyword เนี่ย ช่วยลดต้นทุนการยิงโฆษณาได้เหมือนกัน มันจะอยู่ตรงไหนหน้าไหน อ่า เดี๋ยวนุ่นจะพาทุกท่านไปดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหน้า แดชบอร์ดนะคะของ Google Ads ซึ่งปกติแล้วนะคะ ก็ตัว keyword เนี่ยมันก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ที่นุ่นเขียนเลขหนึ่งไว้ แล้วก็เลขสองนะคะ ก็คือเป็น search term นั่นมันก็คือสิ่งที่นุ่นจะบอกต่อไปนี้ค่ะ เพราะว่าในเมื่อเราไม่ต้องการให้โฆษณาของเราปรากฏบนหน้าค้นหา แต่ลูกค้าจะใช้ keyword ที่ไม่เกี่ยวข้องกับโฆษณาเรานะคะ ก็เราสามารถที่จะทำการ negative keyword ออกไปได้ ซึ่งขั้นตอนการทำเนี่ยค่ะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะคะ เพียงแค่เข้าไปที่แคมเปญโฆษณาของ Google Ads นะคะ ที่เราอยากจะทำเนี่ย จากนั้นก็กดไปที่ keyword นะคะ เลขหนึ่งเนี่ย แล้วก็ไปที่ search term เลขสองนะคะ แล้วก็เลือกคำค้นหาที่ลูกค้าใช้ค้นหาบ่อยๆ แต่ก็ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรานะคะ แล้วก็จะมันก็จะมีปุ่มขึ้นมา เรียกว่าปุ่ม negative keyword นะคะ ให้เรากด ซึ่งไอตัว negative keyword เองเนี่ย มันจะอยู่สามระดับก็คือ negative keyword ระดับ ad group campaign แล้วก็ระดับ account นะคะ หรือที่เรียกว่า negative keyword list นั่นเอง ซึ่งจากตัวอย่างคือถ้าเกิดร้านค้าไม่ได้มีกาแฟสดหรือเครื่องชงกาแฟก็สามารถทำการ negative keyword ในระดับ account เลยก็ได้นะคะ ผลได้ก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้าค้นหาอะไรก็ตามด้วยคำที่เกี่ยวข้องกับกาแฟสดหรือเครื่องชงกาแฟก็จะไม่เจอโฆษณาของเรา แล้วก็ช่วยประหยัดต้นทุนโฆษณาของเราได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าเนี่ยเจาะจงว่าต้องการซื้อกาแฟเพื่อสุขภาพจากคู่แข่ง แต่เรามีงบน้อยๆเนี่ยเราอาจจะเลือกที่จะ negative keyword ร้านคู่แข่งออกไปด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งแถบ search term แล้วก็ negative keyword เนี่ยอยู่ตามในรูปนี้อย่างที่นุ่นให้ดูนะคะ อืม แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะ เกิดว่ามี keyword ที่คนค้นหาเยอะๆเนี่ย เราสามารถใช้เทคนิคนะคะ traffic sculpting ที่นุ่นบอกได้จะสามารถช่วยลดต้นทุนค่ะ ลองยกตัวอย่างนะ อีกหนึ่งกรณีก็คือร้านค้าอาจจะขายสินค้าประเภทเดียวกัน แต่แบบมีรสชาติหรือส่วนผสมที่มันหลากหลายอะไรเงี้ย ยกตัวอย่างเช่นว่าร้านค้าอาจจะขายกาแฟหลายส่วนผสมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกาแฟผสมอะโวคาโด กาแฟผสมส้มแขก ผสมผสมคอลลาเจนอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ย และถ้าเกิดว่าลูกค้าค้นหาคำว่ากาแฟผสมอะโวคาโด เพราะว่าอะโวคาโดเนี่ยเป็นมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลย เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ เราก็อยากจะให้โฆษณาแบบลองคิดดูว่าเราอยากให้โฆษณาตัวไหนของเราไปปรากฏอ่ะ ระหว่างหนึ่งโฆษณาที่มี headline นะคะ ขายกาแฟเพื่อสุขภาพที่ร้านนี้อ่ะเป็นชื่อร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออีกอันหนึ่งก็คือเป็นลิงก์ที่แบบสามารถโฆษณาแบบที่ขายโฆษณาผสมอะโวคาโดเลยที่ร้านนี้ก็คือเจาะจงไปเลยนะคะ คือมันแยกกันอันนึง ad ของเราก็คือเป็นเหมือนแบบเออขายกาแฟเพื่อสุขภาพบอกอย่างนี้เฉยๆที่ร้านบอกชื่อร้านไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ Final Link ของเราก็คือพอคลิกไปก็คือจะเข้าไปหน้าร้านกาแฟที่มีส่วนผสมของสมุนไพรแบบเพื่อสุขภาพที่มันหลากหลายชนิดนะคะ หรืออีกอันนึงที่มันเจาะจงมาเลยก็คือแบบเออขายกาแฟผสมอะโวคาโดอยู่นะที่ร้านนี้ แล้วก็ Final Link พอกดเข้าไปปุ๊บก็คือจะเจอกาแฟผสมอะโวคาโดเลยตามที่ลูกค้าหาอยู่คำตอบนะคะก็คือไม่ยากถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการอย่างนี้นะคะ จริงๆเราก็อยากให้ไอ้ตัวหลังเนี่ยไปโผล่ลูกค้าเห็นอยู่แล้วหุ่นอยู่แล้วใช่ไหมตัวแรกเลย เพราะมันตรงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ ถ้าลูกค้ากดโฆษณาตัวแรกไป เกิดลูกค้า หาสินค้าที่ตามหาในเว็บไม่เจอ ก็อาจจะกดออกไปแล้วก็พลาดโอกาสทำรายได้เหมือนกันนะคะ อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปิดโฆษณาที่ว่าทั้งคู่ ตัวแรกเอาไว้ดักลูกค้าที่ตามหากาแฟเพื่อสุขภาพแต่ไม่รู้ยี่ห้อไหนดี โฆษณาอีกตัวเอาไว้ดักลูกค้าที่รู้ว่าสินค้ายี่ห้ออะไรดี เราต้องให้ เอ่อ เราต้องไม่ให้ลูกค้าคนนั้นเนี่ย ไปเจอโฆษณาตัวแรกเด็ดขาด และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเทคนิค Traffic Sculpting นะคะ ก็คือการ negative keyword กับ keyword ที่เราไม่ต้องการให้โฆษณาของแคมเปญหรือว่า ad group เนี่ยปรากฏขึ้นมา เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยไปเจอโฆษณาอีกตัวหนึ่งที่เราต้องการให้ลูกค้าเห็นมากกว่า นะคะ สมมุติว่าโฆษณาทั้งสองตัวที่ยกตัวอย่างมานี้เนี่ยอยู่ คนละแคมเปญกันนะคะ อยู่คนละแคมเปญกัน อย่างตัวแรกนะคะ ก็คือ อย่างที่บอกว่า สำหรับ แคมเปญที่มีโฆษณาที่เราไม่ต้องการให้ไปปรากฏให้ลูกค้าเห็นเนี่ย เราต้องเข้าไปที่ search term ในส่วนของ keyword จากนั้นค่ะ เข้าไปค้นหาคำที่ลูกค้าใช้บ่อยๆ แต่เราไม่อยากให้ลูกค้า ไปเจอโฆษณาในแคมเปญนั้น เช่น แคมเปญที่มีโฆษณาขายกาแฟเพื่อสุขภาพแต่ไม่บอกยี่ห้อ อาจจะมี search term แบรนด์ต่างๆ ที่ลูกค้าค้นหาบ่อยๆ อย่างเช่น กาแฟเพื่อสุขภาพยี่ห้อ จุดๆๆ อ่ะ ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งอ่ะ อย่างยกตัวอย่างของเรา ยี่ห้อ อ่ะ นานาฟิต อย่างเงี้ย เราก็ทำการ negative keyword ในระดับแคมเปญที่เกี่ยวกับแบรนด์ที่ลูกค้าค้นหาอยู่นะคะ ได้ จากนั้นก็เอาคำที่เราเพิ่ง negative keyword เนี่ยไปใส่เป็น keyword สำหรับแคมเปญที่มีโฆษณาที่เราต้องการให้ลูกค้าเห็น เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะประหยัดงบโฆษณา ที่เราไม่ต้องให้ลูกค้าเห็นได้แล้ว คือจริงๆนะคะ นุ่นยอมรับว่าแบบพวกเทคนิคพวกนี้เนี่ย การที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดอย่างนี้นะ ก็ คือ ทำให้มันเห็นภาพเนี่ยก็มันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ คืออยากให้ลองศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจหลายๆครั้ง อย่างน้อยก็เป็นไอเดียหรือประยุกต์สำหรับการลดต้นทุนการยิงโฆษณาต่อไปได้นะคะ แต่สำหรับท่านไหนที่รู้สึกว่าเออสนใจแล้วก็อยากจะสอบถามหรืออยากจะเจาะลึกลงไปจริงๆเนี่ยของเรานะคะก็มีรับบริการให้คำปรึกษาในด้าน online marketing เช่นกันนะคะ และยิ่งช่วงนี้ค่ะท่านผู้ชม โควิดนะคะ รอบสามนี้ก็คือรุนแรงมากเหลือเกิน วันนี้ก็ปาไป สี่พัน กว่าคนแล้วนะ ทั้งใน ประเทศแล้วก็ในพันธสถานด้วยนะคะ เราก็เลยมีด้วยความที่เราเป็นผู้นำด้านการตลาดอยู่แล้วทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ ทางออนไลน์ค่ะ เราก็มีการ ช่วยเหลือผู้ประกอบการทุกท่านนะคะในการดูแลค่ะช่องทางการตลาดออนไลน์นะคะให้กับท่านผู้ชมที่สนใจผู้ประกอบการที่สนใจนะคะที่อยากจะให้เราเข้าไปดูแลไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด ค่ะ ไลน์ Official นะคะแล้วก็เพจของท่านเองนะคะหรือรวมถึงการสร้างคอนเทนต์ต่างๆซึ่งคอนเทนต์เนี่ยตอนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการตลาดนะคะรวมไปถึงการสร้างคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยคือเรามีทีมงานครบครันนะคะที่คอยให้บริการแล้วก็ให้คำปรึกษาทุกท่านด้วยนะคะในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็ไม่แพงช่วยเหลือกันในยุคโควิดแบบนี้ด้วยสำหรับใครนะคะที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะที่บริษัทเชนโชจำกัดนะคะ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง สี่ นะคะหรือว่าทักมาได้ทางเพจของเราหรือว่าแอดไลน์แอดของเรามาได้นะคะ แอท thaipurchasing ดอท คอม นะคะเข้ามาสอบถามกันได้นะคะก็บริการดุจญาติมิตรเลยนะแล้วก็ราคาก็ย่อมเยามากๆเลยนะคะอ่ะ ก็เนี่ยค่ะนุ่นนำมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะก็สำหรับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะส่งออกไปให้กันด้วยเพราะว่าเทคนิค Traffic Sculpting เนี่ยเป็นสิ่งที่ คือถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็สามารถที่จะช่วยในการลดต้นทุนได้เหมือนกันเพราะตอนนี้อะไรที่มัน save cost ได้เนี่ยเราก็ควรที่จะทำเหมือนกันนะคะอืม แล้วก็นอกเหนือจากนี้ใครที่อยากจะติดตามรับชมคลิปสาระน่ารู้ดีๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์เพจของเราไปด้วยนะคะกดติดตามแล้วก็ subscribe นะคะ YouTube ของเราไปด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้นะนุ่นต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยค่ะกาแฟนาฟิตค่ะกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะรวมไปถึงแพปูโชคอุดมรัตน์ด้วยนะคะมีปูแล้วก็อาหารทะเลสุดๆฟินๆนะคะเสิร์ฟๆให้ถึงมือท่านผู้ชมนะคะ ถึงบ้านเลยนั่นเองนะคะ ก็ ตอนนี้เนาะเราไปทะเลก็ยังว่ายากแล้วนะคะสั่งมาที่บ้านเนี่ยง่ายกว่านะคะเข้าไปดูที่เพจของแพปูโชคอุดมรัตน์ได้นะคะรวมไปถึงค่ะบุญเยี่ยมและสหายนะคะผู้นำด้าน boiler แล้วก็ burner อุตสาหกรรมนะคะ อ่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ค่ะบริษัทเทนโชจำกัดค่ะที่ผลิตผลิตรายการดีๆเพื่อกลุ่มจัดซื้อและวิศวกรในประเทศไทยมาแบบนี้นะคะที่สำคัญท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ